เลือกความคุ้มค่า เลือกมิสุจิต้า เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน ทำความซับซ้อนให้เรียบง่าย โรงพยาบาลเมดพาร์ค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวข้นคนข่าวกับผมวราวิชิมณีครับ
ดลินสิงหพุทธางกูลค่ะ
วันนี้เป็นครั้งแรกที่พรรคร่วมรัฐบาลทั้งในระดับหัวหน้าและสส ร่วมดินเนอร์
ค่ะ
โดยมีผู้นำจิตวิญญาณฟากแดงก็คือคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยมาร่วมงานด้วยนะครับเมื่อสักครู่ก็ขึ้นปาฐกถาพูดประเด็นทางการเมือง
ค่ะ
ข้อความที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยคือธีมสำหรับวันนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
สามัคคีประเทศไทยปกป้องอธิปไตยแก้ปัญหาประชาชน
คือเขาทำเป็นโบชัวร์แล้วก็จะเป็นเหมือนมอตโต้หลังจากนี้เป็นต้นไปที่พรรคร่วมจะยึดถืออุดมการณ์นี่แหละ
ใช่ครับ และอย่าลืมว่านี่เป็นครั้งแรกที่มาพบปะกันโดยที่ไม่มีพรรคภูมิใจไทยแล้วฉะนั้นเสียงมันก็ต้องรักษากันไว้ให้มั่นคงทั้งในสภาชุดนี้ที่มีนายกรัฐมนตรีชื่อแพทองธาร
ค่ะ อา ค่ะ อืม
และอาจจะมองข้ามช็อต
อืม ไปไหนคะ
ไปถึง รัฐบาลชุดข้างหน้าถ้าเกิดอุบัติเหตุกับนายกแพทองธาร
ค่ะ
ก็พยายามที่จะประสานกันให้อยู่ในกลุ่มของพรรคร่วมกลุ่มนี้
ชุดหน้าที่คุณหมายถึงเนี่ยหมายถึงเปลี่ยนนายกหรือว่าเลือกตั้งใหม่ด้วย
เขาก็เตรียมเตรียมเตรียมแผนสำรองเอาไว้แล้วแน่นอนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็พยายามจะผนึกกำลังกันให้อยู่กลุ่มนี้เดี๋ยวมาถอดรหัสมองข้ามช็อตกันว่าดินเนอร์วันนี้
โอ้ ค่ะ ค่ะ อ้อ
ที่คุณทักษิณไปร่วมด้วยเนี่ยต้องการจะผูกมัดกับบรรดา
นะ พิพากษาจำคุก หนึ่ง ปี หก เดือน โทษจำคุกก็ให้รอลงอาญาไว้ สอง ปี คดีก็ปิดฉากลงอย่างสมบูรณ์ รื้อฟื้นอะไรไม่ได้อีกเลยนะคะ ทั้งๆที่น้องจูนน่ะถูกทำร้ายปางตายอ่ะ กะโหลกยุบสมองบวมเบ้าตาซ้ายแตก เหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่าจับได้ว่าหมวดแบงค์นอกใจไปหาสาวอื่น คดีไม่ได้เกี่ยวกับราชการทหารหรือความมั่นคงของประเทศอะไรเลย
อืมก็น่าจะถึงเวลาปฏิรูปกันจริงจังเสียทีนะกับอำนาจของศาลทหารเอาละครับเดี๋ยวติดตามกรุงเทพธุรกิจอินไซต์กันต่อครับวิเคราะห์ความท้าทายของท่านผู้ว่าคนใหม่วันนี้ผ่านมติคณะรัฐมนตรีแล้วนะคุณวิทัยรัตนากรยังไม่ทันจะเริ่มงานมีเสียงเรียกร้องภาคเอกชนและให้ลดดอกเบี้ยแล้วก็ดูแลค่าเงินบาทมีงานใหญ่รออยู่จริงๆนะครับส่วนช่วงนี้ผมวราวิทย์คุณนรินทร์ลาไปเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะ นะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
รู้ข่าวทันใจกับณัชชาเนชั่น เอส อาร์ ดับเบิลยู ออกรายงานระบุว่าเรือนจำสามแห่งในรัฐฟลอริดาของสหรัฐ บังคับให้ผู้อพยพคุกเข่าก้มกินอาหารในจานเหมือนสุนัข นอกจากการมัดมือไพล่หลังและล่ามโซ่ องค์กรเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชน Human Rights Watch รายงานว่าผู้อพยพที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำที่แออัดสามแห่งในเมืองไมอามี รัฐฟลอริดาของสหรัฐ ถูกบังคับให้นั่งคุกเข่าก้มหน้ากินอาหารจากจานโฟมเหมือนสัตว์ นอกเหนือจากการถูกมัดมือไพล่หลังและล่ามโซ่ ขณะที่มีรายงานการเปิดใช้เรือนจำใหม่ อลิเกเตอร์อัลคาทราซ ที่อาศัยอลิเกเตอร์เป็นกำแพงธรรมชาติ ป้องกันการหลบหนี